ครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือ ฝายน้ำ เล็กๆเป็นทำนบกั้นน้ำกั้นเพื่ออะไรครับอันนี้ กั้นเพื่อว่า เราอ่ะ จะเอาน้ำนะครับปกติมันจะไหลจากนี่ ลงไปนี่เป็นคลองเล็กๆนะครับ คลองเส้นนี้นะครับจะไปบรรจบกับคลองใหญ่แล้วจะไหลลงสู่แม่น้ำป่าสักที่ตำบล นิคมลำละลายนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับพอไหลเข้าแม่น้ำป่าสักน้ำก็จะไปรวมกันนะครับที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับที่อำเภอพนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผมอ่า คราวนี้ที่ผมทำอย่างเงี้ย นี่คือแก้มลิงนะครับแก้มลิงก็คือหน้าฝนเนี่ยเราดึงน้ำจากคลองนะครับ ให้เข้าท่อลอดเอามาลงสระใหญ่ของเรา นี่ สระนี้จะเก็บน้ำพอหน้าแล้งนะครับหรือฝนทิ้งช่วงเราก็ดึงน้ำจากสระใหญ่ของเราเนี่ยอันนี้ไร่ประมาณไร่นิดๆที่ขุดไว้เนี่ยนะครับ เอาไปรดน้ำต้นไม้เรา พ่อผมสามารถทำข้าวโพดได้ปีละสามรอบนะครับโดยที่ไม่เสียหาย แกสละที่แค่หนึ่งไร่แต่ทำข้าวโพดได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่นะครับผมโดยใช้สระนี้นะครับสระน้ำนี้ น้ำคือชีวิตนะครับ เกษตรกรต้องเข้าใจว่า ถ้าไม่มีน้ำต่อให้ดินดี พันธุ์ดีปุ๋ยดี ต้นไม้แห้งตายหมดครับ พืชผลการเกษตรแห้งตายหมดแต่ถ้าน้ำเรามีน้ำ ดินไม่ดี เราทำอินทรีย์วัตถุได้ทำปุ๋ยหมักได้ปุ๋ยคอกมาใส่ได้พันธุ์ไม่ดีเราใบพันธุ์อื่นมาเสียบมาต่อยอดก็ได้ติดตาก็ได้ ครับผมปุ๋ยไม่ดีเราทำเองก็ได้ปุ๋ยอะครับแต่ถ้าน้ำไม่ดีนี่คือจบเลยนะครับ ขอบสระเราก็ปลูกกล้วย ปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวปลูกผลไม้รากไม้ปลูกมะขามเทศนะครับปลูกปลูกไปได้กินครับ ถ้ามันมีน้ำแต่ถ้าไม่มีน้ำไม่ได้กินวันนี้ผมก็จะปลูกไผ่นะครับเอาไผ่ไผ่ไผ่ตรงลืมแล้งมาสองต้นครับ ฝายนี้แก้มลิงนี้นะครับ ผมทำกับพ่อสองคนนี่ถูกตับ ถูกตามหลัก ของที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงสอนนะครับหน้าฝนดึงน้ำมาเก็บไว้ในสระเป็นสระใหญ่ก็คือเป็นเหมือนเหมือนกับพุ้งแก้มลิงอ่าหน้าแล้งก็ดึงน้ำจากแก้มลิงนี้ออกมาใช้นะครับนี่ถูกถูกต้องตามหลักวิชาการที่ในหลวงท่านท่านตรัสสอนไว้นะครับ แล้วถ้าคนไทยทุกคนนะครับใครมีที่ติดคลองครับ ขุดสระใหญ่ๆนะครับสระเนี่ยเราไม่อยากเสียตังค์เนี่ยเราไปบอกรถดินมาก็ได้ครับหน้าแล้งนะครับบอกว่าให้ดินฟรีแต่ขอสระให้ขุดให้เราแล้วก็ทำท่อลอดนะครับเอาน้ำเข้านะครับอ่าอย่างนี้นะครับเราก็จะได้สระน้ำฟรีๆแต่เสียที่ดินนิดหน่อยแต่ถ้าคำนวณดีๆมันไม่เสียนะครับอย่างเรามีที่ยี่สิบไร่เราขุดสระสักสองไร่ อ่าหรือใครมีสิบไร่ขุดสระสักสองไร่อย่างเงี้ยก็เหลือแปดไร่อย่างเงี้ยแต่ทำข้าวโพดนะครับได้สามรอบนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ สิบไร่เข้ากับเข้ากับมียี่สิบสี่ไร่นะครับผมทำสามรอบนะครับแปด สาม ยี่สิบสี่แต่ ในทางกลับกัน มีสิบไร่ยี่สิบไร่ห้าสิบไร่ร้อยไร่ แต่ไม่มีน้ำฝนแล้งฝนทิ้งช่วง พืชผลการเกษตรเราเสียหายหมดเลยต้นมุงต้นไม้เราตายหมดเลย ก็เท่ากับเราสูญเสียทั้งหมดเลยมีร้อยไร่ก็คือเสียหมดทั้งร้อยไร่แถมขาดทุนอีกเป็นหนี้อีกแต่ถ้าเรามีน้ำอย่างนี้เราปลูกอยู่ปลูกกินได้เราเลี้ยงปลาได้ ปลูกต้นมุงต้นไม้เห็นไหมกล้วยเก้ย มะละกอ มะพุงมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมะพร้าวแกง ผลหมากรากไม้เนี่ยมะมุงมะม่วงลำไยชมพู่มังคุดเนี่ยปลูกได้หมดนะครับส้มอมส้มโอนะครับผมถ้าเรามีน้ำนะครับ มีน้ำเนี่ยสำคัญน้ำคือชีวิตนะครับผม แล้วที่ผมทำเนี่ย ถ้าทุกคนช่วยกันทำนะคนไทยนะครับช่วยกันทำนะครับคนละเล็กคนละน้อยครับ ช่วยกันเยอะๆนะครับ น้ำที่เก็บไว้ในสระใหญ่เนี่ย มันจะมีปริมาณเหมือนกับเขื่อนเขื่อนหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นเขื่อนย่อยๆเอาไปเก็บไว้ อ่ามันจะช่วยลดปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมนะครับตอนนี้ผมกำลังช่วยเหลือคนภาคกลางนะครับที่กรุงเทพนะครับ ปริมณฑลนะครับนนทบุรีปทุมธานีอยุธยานะครับ ที่ประสบปัญหานะครับตอนนี้ฝนตกใหญ่แล้วน้ำท่วมน้ำทะเลหนุนเนี่ยถ้าทำแบบเนี้ย น้ำจะไปไปลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาน้อยลง อ่าน้ำก็จะลดปัญหาน้ำท่วมได้นะครับนี่คือการช่วยพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ แต่คุณต้องยอม เสียสละที่ดินเพื่อทำ ทำแก้มลิงนะครับ ทำแก้มลิง โอเคครับฝากให้เป็นแง่คิดเล็กๆน้อยๆครับผมอ่าฮะ สวัสดีครับ